สวัสดีครับสงครามอิสราเอลกับฮามาสแม้ว่าหลายคนเนี่ยจะรู้สึกว่าสงครามมันขยายตัวทั้งในทะเลแดงเลบานอนและก็ซีเรียแต่ว่าแอดมินรู้สึกว่าสงครามเนี่ยมันถูกควบคุมได้ประมาณหนึ่งแล้วและคนที่ควบคุมได้ก็คืออิสราเอลเราเห็นได้จากที่อิสราเอลมีแผนถอนทหารออกจากกาซาทั้งที่มีแผนบุกกาซาต่อไปนะครับก็แสดงว่าอิสราเอลมั่นใจในกำลังทหารประจำการแล้วไม่จำเป็นต้องใช้พลทหารสำรองนะครับรูปแบบของสงครามตอนนี้อิสราเอลเข้าตรวจค้นบ้านทุกหลังซึ่งฮามาสก็มีการตอบโต้บ้างอิสราเอลมีการสูญเสียบ้างเลยครับแต่ว่าภาพรวมเนี่ยอิสราเอลเดินหน้าต่อได้ภาพที่อิสราเอลจัดการฮามาสไม่ถูกปล่อยออกมาทำให้เราไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรบ้างแต่ว่าดูจากสถานการณ์แล้วฮามาสถูกจัดการนี้ไปเยอะโดยเฉพาะฮามาสตัวน้อยๆนะครับ แน่นอนว่าฮามาสเนี่ยมีการปล่อยภาพโจมตีอิสราเอลนี้ออกมาอิสราเอลมีการสูญเสียหลายคนนี้เชื่อว่าอิสราเอลสูญเสียเป็นหมื่นนายแต่ถ้าเราวิเคราะห์แล้วนะครับถ้าอิสราเอลสูญเสียเยอะขนาดนั้นแล้วอิสราเอลถอนทหารออกจากกาซานี่ทำไมมีแต่จะเพิ่มทหารเข้าไปอันนี้กองเชียร์ฮามาสก็ต้องพิจารณาด้วยการที่อิสราเอลมีแผนถอนทหารเพราะดูแล้วว่าสามารถควบคุมสถานการณ์ได้อันนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับนอกจากสงครามในกาซาแล้วอิสราเอลก็ยังตามจัดการผู้นำกลุ่มฮามาสล่าสุดมีรายงานว่าอิสราเอลจัดการผู้นำหมายเลขสามของกลุ่มฮามาสในประเทศเลบานอนนะครับมีการใช้โดรนโจมตีเป้าหมายจริงๆผู้นำฮามาสเนี่ยมักอยู่นอกประเทศอิสราเอลประกาศตามจัดการไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับครั้งนี้จัดการได้ในเลบานอนก็ถือว่าการข่าวของอิสราเอลก็ยังเหมือนเดิมนะครับมีประสิทธิภาพนี่เหมือนเดิมอิหร่านออกมาเตือนอิสราเอลว่าสงครามเนี่ยจะรุนแรงขึ้นจากการที่อิสราเอลจัดการแกนนำฮามาสจริงๆอิหร่านไม่ต้องออกมาเตือนแล้วครับเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเพราะว่าอิสราเอลไม่ฟังนี้อยู่แล้ว การจัดการแกนนำฮามาสหมายเลขสามก็คือซาเล่อัลอารูรีอิสราเอลก็ใช้โดรนโจมตีสำนักงานของฮามาสทางตอนใต้ของเลบานอนนะครับการโจมตีในครั้งนี้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตไปหกรายรวมถึงซาเล่อัลอารูรีด้วยซึ่งถือว่าเป็นแกนนำเบอร์ใหญ่อันดับสามอันดับหนึ่งก็คือฮานิเยเบอร์สองก็คือยายาซินวานะครับฮามาสยืนยันการเสียชีวิตของอารูรีแกนนำแล้วแล้วก็บอกว่าอิสราเอลลอบสังหารแบบไม่แน่จริงหลังจากการเสียชีวิตของอารูรีก็มีการไว้ทุกข์ให้ในเขตเวสต์แบงก์ด้วยนะครับ โดยอารูรีวัย ห้าสิบเจ็ด ปีเป็นรองหัวหน้าสำนักงานการเมืองของกลุ่มฮามาสและก็เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งกลุ่มติดอาวุธอัลกาซัมซึ่งก็เป็นหน่วยย่อยของฮามาสนะครับซึ่งอารูรีเนี่ยลี้ภัยในเลบานอนก่อนถูกจัดการอารูรีเคยถูกจำคุกในอิสราเอลนาน สิบห้า ปีซึ่งแน่นอนว่าอารูรีเป็นเป้าหมายของอิสราเอลนี้อยู่แล้วซึ่งอารูรีมีบทบาทเป็นโฆษกของฮามาสด้วยและก็เป็นคนบอกว่าจะไม่เจรจาใดๆกับอิสราเอลหากว่าอิสราเอลไม่หยุดโจมตีกาซา สหรัฐอเมริกานี่ขึ้นบัญชีอารูรีเป็นผู้ก่อการร้ายระดับโลกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับแล้วก็มีรางวัลนำจับนี่ห้าล้านดอลลาร์ก็เหลือประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านบาทเรื่องนี้ทางอิสราเอลไม่ได้อ้างความรับผิดชอบต่อการสังหารแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าอดีตทูตของอิสราเอลยกย่องการโจมตีดังกล่าวเนี่ยแล้วก็แสดงความยินดีกับหน่วยซินเบตซึ่งเป็นหน่วยรักษาความปลอดภัยของอิสราเอลและก็หน่วยมอสซาดหน่วยข่าวกรองของอิสราเอลด้วยที่สามารถจัดการแกนนำของฮามาสได้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของท่านทูตนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยการจัดการแกนนำได้เป็นเรื่องที่ดีของอิสราเอลนี่อยู่แล้วแกนนำเบอร์หนึ่งตอนนี้อยู่ที่กาตาร์นะครับเบอร์สองซินวามีข่าวว่ายังอยู่ในกาซาคงต้องผวามากในช่วงนี้แม้ในกาตาร์เองก็ไม่ปลอดภัยนี่ขนาดนั้นตอนนี้มอสซาดเนี่ยน่าจะหาข้อมูลอยู่แอดมินคิดว่ายาย่าซินวาน่าจะง่ายกว่าฮานิเยในตอนนี้นะครับ ส่วนสงครามยูเครนหกร้อยเจ็ดสิบเก้าวันคราวนี้ปูตินกำลังโกรธจัดหลังจากเมืองเบลโกรดถูกโจมตีเสียหายหนักปูตินลั่นจะเอาคืนยูเครนนี้อย่างสาสมซึ่งจริงๆรัสเซียมาลุกรานเขาก่อนอันนี้ปูตินก็คงลืมไปนะครับรัสเซียโจมตียูเครนให้หนักขึ้นทั้งโดรนแล้วก็ขีปนาวุธเท่าที่จะทำได้ทุกครั้งที่ปูตินโมโหนะครับก็มักจะส่งขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงหรือว่าไฮเปอร์โซนิกเข้ามาโจมตียูเครนก่อนหน้านี้มีข่าวว่ายูเครนเนี่ยสามารถสกัดคินซาวไฮเปอร์โซนิกของรัสเซียได้แต่ว่ากองเชียร์รัสเซียนี่บอกว่ายูเครนโกหกนะครับไม่เป็นความจริงหาว่าที่ยูเครนสกัดได้เนี่ยเป็นขีปนาวุธอิสกันเดอร์ความจริงก็คือรัสเซียเนี่ยเอาขีปนาวุธอิสกันเดอร์เนี่ยแหละครับไป modify เพิ่มแรงขับและก็ตั้งชื่อใหม่ให้ว่าคินซาวมันไม่แปลกที่หน้าตาจะเหมือนกันนะครับความเป็นขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกหรือว่าความเร็วเหนือเสียงเนี่ยความเร็วมากกว่า หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้ก็ถือว่าเหนือเสียงแล้วนะครับคินซาวก็มีความเร็วระดับนั้นไม่มากนักโอกาสที่ยูเครนจะสกัดได้ก็มีอยู่แล้วไม่ใช่เรื่องแปลกการที่รัสเซียพูดว่าไม่มีอาวุธชนิดใดในโลกเนี่ยจะมาสกัดขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกได้มันก็เป็นแค่ทฤษฎีเท่านั้นนะครับส่วนปฏิบัตินี่อีกเรื่องคราวนี้รัสเซียส่งขีปนาวุธคินซาวเข้ามาโจมตียูเครนยูเครนเนี่ยสามารถสกัดได้สิบลูกรวดนะครับรัสเซียกับกองเชียร์จะว่าอย่างไรอันนี้เราก็ต้องติดตามต่อไปนะครับ อาจจะมีหลายคนนี้อยากทราบว่าทำไมรัสเซียใช้แต่ขีปนาวุธคินซาวที่ดัดแปลงมาจากอิสกันเดอร์และพวกอวองการ์ดขีปนาวุธไฮเปอร์โซนอมโซนิกล้ำๆเนี่ยทำไมรัสเซียไม่เอาออกมาใช้ความจริงก็คือรัสเซียยังทำไม่เสร็จเป็นแค่โครงการเท่านั้นนะครับเช่นเดียวกับขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะสี่ร้อยกิโลเมตรอันนี้ก็ยังทำไม่เสร็จนี่เช่นกันเราจึงไม่เห็นรัสเซียนี่เอาออกมาใช้ไม่เห็นก็คือไม่มีนะครับเพราะว่าตอนนี้รัสเซียเนี่ยใช้ทุกอย่างเท่าที่มีแล้วยกเว้นนิวเคลียร์นี้เท่านั้น ส่วนเรื่องอาวุธช่วยเหลือยูเครนนั้นยังไม่หมดล่าสุดประเทศนอร์เวย์นะครับจะอนุญาตให้ขายอาวุธให้กับยูเครนโดยตรงได้ซึ่งจะทำให้ยูเครนเนี่ยได้รับอาวุธจากนอร์เวย์นี่มากขึ้นแม้ตอนนี้รัสเซียโจมตียูเครนหนักแต่ว่าส่วนใหญ่ยูเครนนี่สกัดไว้ได้อาจจะมีความเสียหายบ้างแต่ว่าไม่ถึงหนักหนาอะไรนะครับเราต้องรอดูว่ารัสเซียเนี่ยจะโจมตีได้นานขนาดไหนเพราะอาวุธของรัสเซียก็มีจำกัดนี่เหมือนกันมันผลิตไม่ทันนะครับส่วนขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกของรัสเซียตอนนี้ยูเครนเนี่ยคงธรรมดานี่ไปแล้วไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากมายรัสเซียคงทำได้เท่านี้แหละครับและวันธรรมดาธรรมดาเนี่ยรัสเซียไม่ใช้ไฮเปอร์โซนิกเป็นวันที่ปูตินโกรธปูตินโมโหรัสเซียก็ส่งไฮเปอร์โซนิกมาทีนะครับต่อไปถ้าปูตินจะโมโหเนี่ยต้องดูสต็อกด้วยนะครับว่ามีอาวุธพอหรือเปล่าต้องคุยกันจะมาโมโหแบบพร่ำเพรื่อนี่ไม่ได้ ส่วนกลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขวันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ออกมานะครับทหารของรัสเซียนี่เสียไปแล้วประมาณ สามแสนหกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นายเพิ่มขึ้นในวันนี้หกร้อยแปดสิบนายถือว่าต่ำนะครับรถถัง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่าเดิมรถยานเกราะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด เพิ่มขึ้นเจ็ด ปืนใหญ่ แปดพันห้าร้อยสี่สิบหก เพิ่มขึ้นสิบห้าจรวดหลายลำกล้อง เก้าร้อยสี่สิบห้า เท่าเดิมนะครับระบบป้องกัน หกร้อยยี่สิบเก้า เพิ่มขึ้นสาม โดรน หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด เพิ่มขึ้นสามสิบหก เครื่องบิน สามร้อยยี่สิบเก้า เท่าเดิม เฮลิคอปเตอร์ สามร้อยยี่สิบสี่ เท่าเดิม ขีปนาวุธร่อน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม เพิ่มขึ้นเจ็ดสิบสาม นะครับเรือรบ ยี่สิบสาม เรือดำน้ำหนึ่งเท่าเดิมพาหนะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด เพิ่มขึ้นยี่สิบหก แล้วก็อุปกรณ์พิเศษ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด เพิ่มขึ้นสิบสี่ นะครับ